งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
คุณครูชนะ กองไตร ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครู วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดม่วงหวาน ส่วนกระบวนยุทธประชาสรรค์ อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขต 2 เกิดวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2504 อายุ 61 ปี เป็นบุตรคนที่หนึ่ง คู่สมรสชื่อ นางบัวไข กองไตร ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี เอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาตรี เอกวัดผลการศึกษา จากวิทยาลัยครู พระนครศรีอยุธยา ปริญญาโท เอกวิจัยการศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการในวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 โรงเรียนบ้านโป่งเปือย อำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 30 โรงเรียนลาดงาวิทยาคม อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2534 โรงเรียนวัดโลงนา อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 9 พฤศจิกายน 2538 โรงเรียนวัดอินทาราม อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 16 พฤษภาคม 2548 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนวัดม่วงหวาน ส่วนกระบวนยุทธ ประชาสรรค์ อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อายุข้าราชการ 41 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช. คติประจำใจ อุดมการณ์ในการทำงาน บางครั้งเวลาก็ไม่ได้ให้คำตอบ แต่เวลาอาจทำให้เราต้องเปลี่ยนคำถาม ผลงานที่ได้รับรางวัลภาคภูมิใจ 1. ครูดีมีคุณภาพ ระดับดีมาก สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ของสพป.พระนครศรีอยุธยาเขต 2 ปีพุทธศักราช 2563 2. ครูคณิตศาสตร์ดีเด่น ระดับประถมศึกษา เนื่องในวันครู ปีพุทธศักราช 2564 3. ครูดี ประจำปีพุทธศักราช 2564 ของสกสค.จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ
ข้อคิด ข้อเสนอแนะ ที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษา ทุกปัญหา
ไม่ได้หวังเงินทอง
ย่อมมีวิธีแก้
ไม่ต้องการสิ่งไหน
แต่วิธีแก้ที่ง่ายที่สุด
ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้
จะพบหลังจากที่ใช้วิธีแก้ที่ยากที่สุด ไปแล้ว
จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย
ความรู้สึกของผู้บริหาร
นี่คือความตั้งใจ
ที่มีต่อครูชนะกลองไต
ของ
เป็นผู้มีความรู้
โลกใบนี้กว้างใหญ่
ความสามารถ ด้านงานวิชาการ
มากมายที่เจ้าต้องรู้เจ้าจง
เคยเป็นอาจารย์พิเศษสอนนักศึกษา
เรียนรู้เพื่อวันต่อไป
หลักสูตรปริญญาตรีด้านงานวิจัย เป็นที่ปรึกษากับครูด้านสถิติงานวิจัยเป็นอย่างดี
จง ตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนด
มีมนุษยสัมพันธ์
ีเจ้าไป
เอื้ออาทรต่อเพื่อนร่วมงาน
ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอา
เป็นแบบอย่างที่ดี กับศิษย์ทุกคน
ความรู้ ไปคดโกง
คุณครูอิสระ พานิชชอบ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดม่วงหวาน ส่วนกระบวนยุทธประชาสรรค์ อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขต 2 เกิดวันที่ 30 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2505 อายุ 60 ปี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน 4 คน เป็นบุตรคนที่ 4 คู่สมรสชื่อ คุณเกษรา พานิชชอบ มีบุตรชาย 1 คน ชื่อ นายณัฐวิทย์ พานิชชอบ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดอินกัลยา อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย ระดับประกาศนียบัตรชั้นสูง วิทยาลัยพละศึกษา จังหวัดอ่างทอง รุ่นที่ 5 ระดับการศึกษาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ประวัติการทำงาน เริ่มรับข้าราชการในวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2526 บรรจุณโรงเรียนวัดม่วงหวาน
เมื่อเจอดอกไม้
ส่วนกระบวนยุทธประชาสรรค์
ในสวนงดงามตระการ
จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา
ออกดอกกิ่งก้าน
39 ปี
พุ่มใบสวยงามตา
15 วัน อายุข้าราชการ
ส่งกลิ่นอบอวน
35 ปี 15 วัน
หอมไกลเจ้ากลิ่นบุพา
เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด
หวนคิดขึ้นมา
ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
คงมีใครใส่ใจ
ทช.
ดูแล
คติประจำใจ
คนหนึ่งคนนั้น
อุดมการณ์ในการทำงาน
ปลูกปั่นแบ่งเติมเสริมแต่ง
กะยิราเจ กะยิราเถนัง
ทุ่มเท เรี่ยวแรง
ทำอะไร
รดน้ำใส่ปุ๋ยเยียวยา
ทำจริง ข้อคิด ข้อเสนอแนะ
กว่าคนหนึ่งคน
ที่เป็นประโยชน์ต่อการศึกษา
งอกงามเหมือนเช่นพฤกษา
เด็กนักเรียนต้องมาก่อน
กว่าจะเดียงสา
ผลงานที่ได้รับรางวัลภาคภูมิใจ
มีปัญญาได้ดีเพราะครู
1. ผลงานดีเด่นเสมาปปส.ระดับเพชร
อยากขอบคุณ
กระทรวงศึกษาธิการ
คุณครูผู้เป็นตำนาน
ปีพุทธศักราช 2562
ก้มกราบกราน
2.
คุณครูผู้มีคุณค่า
พ่อตัวอย่างของสมาคม คนของแผ่นดิน
ไม่ลืมเลือน
ปีพุทธศักราช
พระคุณที่ศิษย์ใฝ่หา
2560 3. เครื่องหมายเชิดชูเกียรติ
เป็นสิ่งล้ำค่า
100,000 ครูดี
เป็นวิชาติดตัวสืบไป
ปีพุทธศักราช 2557 4. เหรียญทองมหกรรมวิชาการระดับภูมิภาค การแข่งขันแอโรบิก จังหวัดจันทบุรี ความรู้สึกของผู้บริหารที่มีต่อครูอิสระพานิชชอบ เป็นผู้มีความสามารถ มีทักษะด้านงานปกครอง ฝึกระเบียบวินัยให้กับนักเรียน รักษาภาพลักษณ์และชื่อเสียงขององค์กร เป็นที่ตั้ง วางตัวดี เป็นกันเอง ให้เกียรติเพื่อนร่วมงานทุกเพศทุกวัย ให้ความรักและเมตตาต่อศิษย์อย่างเสมอภาคกัน คุณครูสายพิณ ปั้นดี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดม่วงหวาน ส่วนกระบวนยุทธ ประชาสรรค์ อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยา เขต 2 เกิดวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2505 อายุ 60 ปี เป็นบุตรคนที่หนึ่ง ประวัติการศึกษา ป.4 โรงเรียนวัดนกกระจาบ ป.7 โรงเรียนวัดท่าสุทาวาส ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ ครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการในวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2529 โรงเรียนบ้านบุญช่วย อำเภอประโคนชัย สปจ.บุรีรัมย์ 1 สิงหาคม 2536 โรงเรียนวัดคูสรอด อำเภอราชบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 1 เมษายน 2537 โรงเรียนวัดท่าสุทาวาส อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9 ตุลาคม 2541 โรงเรียนวัดม่วงหวาน ส่วนกระบวนยุทธประชาสรรค์ อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบัน คุณครู โรงเรียนวัดม่วงหวาน ส่วนกระบวนยุทธประชาสรรค์ อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช. คติประจำใจ อุดมการณ์ในการทำงาน ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ
เติมฟ้างาม
ความรู้สึกของผู้บริหารที่มีต่อครูสายพิณ ปั้นดี เป็นผู้มุ่งมั่นในการให้ความรู้ อบรมบ่มนิสัย ให้ศิษย์ทุกคนเป็นเด็กดี ให้ความรัก เมตตานักเรียนทุกคนอย่างเสมอภาค ปฏิบัติงานด้วยความซื่อตรง มีภาพลักษณ์ดีทางด้านคุณธรรม จริยธรรมที่ดี เป็นแบบอย่างทางสังคม